สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย1รายเอ้ย2รายการนะคะ วันนี้นะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะ สยามคูโบต้านะคะ NC 131 เกียร์กลางนะคะสองคันนี้เป็นเสื้อเรียบ 1 คัน แล้วก็ตัวนูน 1 คันนะคะ เริ่มที่คันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัวนูนนะคะ ปลายทางอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้นะคะเป็น NC 131 เกียร์กลาง คันนี้เป็นเสื้อเรียบนะคะ ปลายทางอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านมาก ๆ เลยนะคะ ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะ สินค้าออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สั่งซื้อจากร้านของเราปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ปิดการขาย 2 รายการนะคะ โครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้า NC 131 นะคะ จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดชัยนาทนะคะ ออนไลน์ทั้งคู่เลยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ 15 ตุลาคม 2566 นะคะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ 0946022291 นะคะ สวัสดีค่ะ